Bounds.
อ่าครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้มากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการทำ quest นักจู่โจมนั่นเองนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้หมดเลยนะครับเกี่ยวกับการปล้นบ้านนะครับนะเราจะโดนปล้นบ้านเราจะบ้านเราจะพังเละไหมเราปล้นบ้านมันมี quest อะไรบ้างนะครับผมและทำยังไงถึงจะมีนักจู่โจมออกมานะครับนะเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้หมดเลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับผมอันดับแรกนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าบ้านที่เราไปปล้นนะครับไม่ใช่บ้านคนนะเป็นบ้านบอทที่จำลองมาจากบ้านคนอีกทีนึงนะครับย้ำนะครับว่าเป็นบ้านบอทที่จำลองมาจากบ้านคนอีกทีนะครับนะจะเจอบ้านดีหรือบ้านเกลือก็แล้วแต่ดวงของเรานะครับนะแล้วสำหรับใครนะครับถามกันมาเยอะมากเวลาเราโดนปล้นกลับเนี่ยบ้านเราจะพังเละเหมือนตอนที่เราไปปล้นเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับนะถ้าใครกลัวนะครับว่าเราจะโดนปล้นกลับแล้วบ้านเราเละให้สร้างกล่องไว้นอกบ้านหนึ่งกล่องแบบผมนะครับนะ เวลาบอทมันมาปล้นเนี่ยมันจะเจาะแต่รอบนอกนะท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับสังเกตสังเกตกำแพงบ้านผมนะครับนะที่ผมทำกำแพงบ้านแบบนี้นะครับโดยข้างนอกเนี่ยผมจะอ้อมเป็นกำแพงหนึ่งชั้นนะครับนะก็คือให้ผมจะทำไว้ให้บอทมันเจาะแค่รอบนอกนะครับบอทนะครับมันจะไม่เจาะเข้ามาถึงข้างในนะครับนะมันจะไม่พังกำแพงหินเข้ามานะครับนอกจากว่าเราจะอ้อมเป็นกำแพงหินหมดเนี่ยมันถึงจะเจาะเป็นมันถึงจะเอา ซี โฟ มาเจาะเป็นกำแพงหินเรานะครับนะมันเหมือนกับที่เราไปปล้นบ้านมันนั่นแหละเพราะว่าเวลามันทุบอะไรมันก็มีเสียงเหมือนกันเนาะซอมบี้ก็จะออกมาเหมือนกันนะครับนะฮะแนะนำนะครับให้สร้างกล่องไว้นอกบ้านหนึ่งกล่องนะครับเพราะว่าแล้วก็เอาของมาใส่นะครับเพราะว่าเวลามันมาปล้นมันจะได้ทุบแต่กล่องไปแค่นั้นเองมันจะเอาแค่ของในกล่องแล้วมันก็กลับไปแล้วเราก็จะสามารถกลับไปซ้ำบ้านมันได้นะครับนะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องกลัวนะหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ เวลาเราโดนปล้นเนี่ยบ้านเราจะพังเหมือนตอนเราไปปล้นเขาหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับให้ทำแบบผมนะเวลามันมาปล้นกลับนะครับนะมันจะไอ้นี่มันจะไอ้มันจะเจาะแค่รอบนอกนะครับมันไม่เจาะเข้าไปถึงข้างในเราไม่ต้องกลัวว่าของเราจะหมดไปเยอะนะครับนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจตรงกันเนาะหลายคนถามเข้ามาว่า บ้านที่เราไปปล้นเนี่ยเป็นบ้านคนหรือบ้านบอทตอบได้ตรงนี้นะครับว่าเป็นบ้านบอทที่จำลองมาจากบ้านคนอีกทีนึงนะครับนะต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะ เงื่อนไขการทำ quest นะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ถามนะครับไม่มีนักจู่โจมมาเลยผมทำยังไงเนี่ยผมอยากปล้นบ้านแล้วผมไม่มี quest นักจู่โจมมาหมุนวิทยุก็ไม่เจอนะครับ อันดับแรกนะครับต้องเข้าใจตรงกันนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจตรงกันว่าการจะปล้นบ้านได้เราต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับนะต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับนะถึงจะปล้นบ้านได้พอเรามีเลเวลครบหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับลำดับต่อไปให้เราเป็นให้เราไปหมุนวิทยุหมุนหาที่วิทยุนะครับนะก็คือหมุนรับ quest นักจู่โจมนั่นแหละนะครับโดยหนึ่งครั้งจะมีทั้งหมดห้าภารกิจแบบนี้เลยนะครับผมนะหนึ่งครั้งจะมีห้าภารกิจแบบนี้นะครับนะ ก็คือการหมุนวิทยุรับ quest นักจู่โจมนะครับถ้าเราเวลไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเราไปหมุน quest หายังไงก็หาไม่เจอนะครับต้องรอให้เลเวลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกันก่อนนะครับนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับนะถามกันเข้ามาเยอะจริงๆนะครับแต่แต่ว่าก็ถามเข้ามาได้แหละเนาะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ต่อไปนะครับการทำภารกิจนักจู่โจมนะครับผมนะพอเรารับ quest เสร็จแล้วทำภารกิจจู่โจมให้เสร็จนะครับนะห้ามกดปฏิเสธนะครับผมถ้าคุณกดปฏิเสธ quest จะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับและเราถึงเราปฏิเสธ quest ไปนะครับนะแล้วเราไปหมุนวิทยุหา quest ใหม่เราก็จะได้ quest เดิมอยู่ดีนะครับนะเราจะไม่ได้ quest ใหม่เนาะสมัยก่อนมันทำได้นะครับก็คือกดปฏิเสธแล้วเรากดรับ quest ใหม่มันก็จะมี quest ใหม่มาให้เนาะแต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับถึงเรากดปฏิเสธไปแล้วเรา อ่าหมุนวิทยุหาใหม่อีกทีเราก็จะยังได้ quest เดิมอยู่เพราะงั้นได้ quest อะไรก็ทำทำให้มันเสร็จไปเถอะนะครับนะเพราะหลายคนนะครับนะก็คือว่า กดได้ quest นะครับหาเครื่องยนต์อ่าแลกของ dealer นะแลกของ dealer นะครับผมแล้วก็หา airdrop อย่างเงี้ยคือ quest มันต้องใช้เวลาใช่ไหมหลายคนก็ไม่อยากทำนะครับก็กดปฏิเสธแล้วก็หา quest ใหม่แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันอัปเดตมาใหม่ก็คือมันจะได้แค่ quest เดิมนะครับมันไม่ได้ quest ใหม่เนาะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับนะต่อไปนะครับพอเราทำ quest เสร็จนะครับออกปล้นได้เลยนะครับทำ quest เสร็จห้า quest นะครับออกปล้นได้เลยนะครับนะง่ายๆแค่นี้เองนะครับนะ ก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า quest มีทั้งหมดกี่ quest นะครับ quest ที่ผมนับได้ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสามสิบเอ็ด quest นะครับผมนะท่านผู้ชมถ้าตกหล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมผมนับได้แค่สามสิบเอ็ด quest นะครับนะมันจะแบ่งมาเดี๋ยวมันจะสุ่มมาให้เรานะครับโดยครั้งหนึ่งมันจะสุ่มมาให้แค่ห้า quest นั่นเองนะครับนะต่อไปเรามาดูว่า quest นะครับผมจะแบ่งเป็นหกกลุ่มนะครับนะก็คือ quest ที่ทำที่บ้านนะครับแล้วก็ทำที่แผนที่ต่างๆแล้วก็ทำที่ฟาร์มลำห้วยแล้วก็ quest ที่ป่าแม่มดแล้วก็ quest ที่บังเกอร์ A แล้วก็ quest ที่สถานีตำรวจหลวดนะครับนะมีทั้งหมดหกจุดนะครับนั้นให้เราทำ quest นั่นเองนะครับ โดยนะครับผม quest ที่เราสามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับหนึ่งนะครับผมนะ craft ขวานเหล็กนะครับอันนี้เราสามารถทำได้ที่บ้านเลยเนาะก็คือการ craft ขวานเหล็กนั่นเองสองก็คือสองก็คือการแปรรูปเหล็กนะครับนะต่อไปสามก็คือการ craft ชุดปฐมพยาบาลนะครับชุดยาใหญ่นั่นแหละต่อไปสี่นะครับก็คือการ craft ชุดทหารนั่นเองนะห้านะครับการหาระเบิด ซี โฟ นะหาระเบิด ซี โฟ ทำไมเราถึงทำได้ที่บ้านนะครับนะก็คือมันมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือการกดรับระเบิด ซี โฟ จากกล่องจดหมายนั่นเองนะครับนะใครที่ได้รับ quest นี้เราสามารถกดรับระเบิด ซี โฟ ได้เลยนะครับนะแล้ว quest ของเราจะเสร็จอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหาตามป่าเลยนะง่ายง่ายแค่นี้เองนะครับนะ แล้วก็หกนะครับคือการย่อยปืนนะครับโดยใช้เรื่องเครื่องรีไซเคิลนะครับสามกระบอกนะครับอันนี้ก็เป็น quest ที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับนะก็คือการเอาปืนอะไรก็ได้นะครับที่เป็นปืนอะมาย่อยนะครับสามกระบอกนะ แล้วก็ต่อไปครับก็คือการเจ็ดนะครับก็คือการเลี้ยงหมาให้โตนั่นเองนะครับก็คือการเลี้ยงพวกหมาพวกเนี้ยก็คือเลี้ยงให้พวกมันโตเอาอาหารผมหมดแล้วนี่ว่า นะ ผมมีหมาเวลสี่สองตัวนะแต่ว่ายังไม่ได้อ่า skill เพื่อนแท้เลยอะออกยากมากๆเลยนะเวลสี่ว่าออกยากแล้วหมาเพื่อนแท้ออกยากกว่านะครับนะก็นี่แหละครับมีเจ็ด quest นะครับที่สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาเนาะ ต่อไปนะครับผมนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดู quest นะครับที่สามารถทำได้ที่นอกบ้านนะ เอาแล้วนะครับเรามาอยู่ที่นอกแบบนอกแบบนอกแผนที่กันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ quest อะไรนะครับที่สามารถทำได้ในแผนที่ต่างๆบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะต่อเนื่องเจ็ด quest เมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลยนะจะได้รู้ว่ามันเป็นระดับที่เท่าไหร่เนาะต่อไปนะครับผม quest ที่ทำได้ในแผนที่ต่างๆเลยนะครับมีแปดเอออ่าเริ่มที่ลำดับที่แปดนะครับผมนะเป็นการเปิดกล่องจากพื้นที่สีแดงนะครับผมนะยี่สิบห้ากล่องนั่นเองนะครับก็คือการเปิดกล่องจากไอ้นี่นะครับผมนะป่าต้นสนแล้วก็ยอดแหลมหินปูนนั่นเองเป็นพื้นที่อันตรายเนาะนะครับมาเปิดกล่องในนี้ได้นะครับใครที่ไปเปิดในบังเกอร์ A นะครับเปิดในฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับเปิดในป่าดงต้นสนอย่างเงี้ยมันไม่นับนะมันต้องเป็นพื้นที่ป่าสีแดงเท่านั้นนะครับแล้วก็อ่าภูเขาสีแดงนะครับนะแต่ว่าป่าโอ๊กสีแดงอันนี้นับหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะโดยเปิดทั้งหมดยี่สิบห้าครับง่ายแต่ว่าต้องเข้าๆออกๆบ่อยอยู่นะครับนะสำหรับ quest นี้ต่อไปครับลำดับที่เก้านะครับคือการแลกของจาก dealer นะครับผมสามครั้งนั่นเองนะการแลกของจาก dealer อันนี้จะยากหน่อยเพราะ dealer มันจะมาประมาณวันละสองครั้งนะเยอะสุดมาแค่วันละสองครั้งเองเป็น quest ที่ต้องใช้เวลานะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันเนาะแล้วต่อไปครับลำดับที่สิบก็คือการเปิดกล่องจาก AirDrop นะครับผมห้ากล่องนั่นเองนะครับการเปิดกล่องจาก AirDrop ห้ากล่องนะครับอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับเพราะวันนึงมันมาแค่ สามครั้งเองมั้ง AirDrop ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะสำหรับใครที่แบบ AirDrop มันโผล่มาบ่อยมากนั่นก็คือเราไม่เคยไปเก็บมันเลยนะครับมันถึงจะโผล่มาบ่อยแต่ถ้าเราเก็บนะครับสูงสุดจะได้แค่วันละสามครั้งนะครับสำหรับกล่อง AirDrop นะต่อไปก็คือ quest การหาเครื่องยนต์อันนี้จะยากหน่อยนะครับเนื่องจากว่า มันหายากนะครับเครื่องยนต์นะครับแต่สำหรับใครที่มีอ่า อ่าสำหรับใครที่ไปอ่าที่ ที่เก็บของเก่าได้แล้วนะครับนะมันจะง่ายนะครับสำหรับใครที่สามารถไปที่เก็บของเก่าได้แล้วโดยที่เก็บของเก่าเราจะไปได้ก็ต่อเมื่อเลเวลมอไซค์เรามีเลเวลสี่สิบขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะไปได้แต่ถ้าใครยังไม่มีมอไซค์เลเวลสี่สิบก็นี่แหละครับวิ่งหาตามป่าเอานะครับนะใน ป่าต้นสนนะครับนะดงต้นโอ๊กนะครับนะหาไปหาดูได้นะครับเคยทำคลิปไปแล้วนะครับนะต่อไปครับลำดับที่สิบสองนะครับก็คือการฆ่าซอมบี้นะครับก็เป็นการฆ่าเอ่อ quest ฆ่าซอมบี้นะครับนะโดยหาได้ตามพื้นที่ต่างๆเลยนะครับโดยพุ่มต้นสนนะครับลำดับที่สิบสองนะครับก็คือการฆ่าซอมบี้นะครับนายสิบนะครับจะหาได้จากพุ่มต้นสนนั่นเองนะครับนะสำหรับการฆ่าซอมบี้นายสิบนั่นเองนะครับหาได้จากพุ่มต้นสนต่อไปลำดับที่สิบสามก็คือการฆ่าหมาติดเชื้อนะครับหมาติดเชื้อนะครับจะหาได้จากดงต้นสนนะครับนะสำหรับหมาติดเชื้อนะครับนะต่อไปลำดับที่สิบสี่ก็คือการฆ่าพันเอกนะครับจะหาได้จากป่าต้นสนนั่นเองสำหรับการฆ่าพันเอกเนาะ และต่อไปนะครับเรามาดูที่ฝั่งที่ภูเขาบ้านนะครับลำดับที่สิบห้านะครับผมการฆ่าไอ้ตัวหน้าตายนะครับหาได้จากสันเขาหินปูนนะครับไอ้ตัวหน้าตายจะเป็นตัวแดงๆหน่อยพ่นสิ่งโสโครกได้นั่นแหละตัวหน้าตายจะหาได้จากสันเขาหินปูนเนาะต่อไปลำดับที่สิบหกนะครับการฆ่าเจ้าอ้วนทิมมี่นะเจ้าอ้วนทิมมี่จะหาได้จากหน้าผาหินปูนนะครับนะก็คือ ระวังมันระเบิดให้ดีนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับให้วิ่งเข้าวิ่งออกบ่อยๆนะ quest นี้บางคนนะครับมาหาไม่เจอเลยก็มีนะครับบางคนมารอบเดียวเจอก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ดวงเรานะครับต่อไปลำดับที่สิบเจ็ดนะครับผมนะการฆ่าเจ้าตัวไมค์ห้าสิบสองนะครับจะเป็นตัวถือโล่นั่นแหละไมค์ห้าสิบสองหาได้จากยอดแหลมหินปูนนั่นเองนะครับนะต่อไปลำดับที่สิบแปดก็คือการ quest นะครับผมการเก็บลูกหมาสามตัวนะครับทำได้ในพื้นที่ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับแล้วก็ตาใบนี่นะครับผมแบบหิมะนะครับหาหมานะครับสามตัวนะครับมันแล้วแต่ดวงเรานะส่วนมากใครทำ quest นี้จะทำในไอ้นี่นะจะทำในฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับเพราะว่าถ้าฟาร์มถ้าเราลุยฟาร์มเนี่ยแล้วโกดังที่ปิดอยู่มันเปิดเราจะได้หมาเราไปหนึ่งครั้งเราจะได้สองตัวเลยทีเดียวนะอันนี้ถือว่าแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่แล้วก็ airdrop ใน airdrop ก็มีนะสำหรับการเก็บลูกหมานะครับนะ โอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูนะครับลำดับที่สิบเก้านะครับก็คือการเลื่อยรังฟ้าที่ฟาร์มนะอันนี้ต่อไปจะเป็น quest ที่สามารถทำได้ที่ฟาร์มเนาะลำดับที่สิบเก้านะครับจะเป็นการเลื่อยรังฟ้าที่ฟาร์มนะครับผมนั่นก็คือเอากล่องสีฟ้าในฟาร์มไปเลื่อยนั่นแหละนะครับแค่เราเลื่อยเสร็จก็ เสร็จภารกิจพอดีนะครับนะต่อไปลำดับที่ยี่สิบก็คือฆ่าเจ้ายักษ์เถื่อนห้าตัวนั่นเองนะอันนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือการฆ่าเจ้ายักษ์ห้าตัวในฟาร์มนะครับนะต่อไปก็คือลำดับที่ยี่สิบสองก็คือฆ่าวัวติดเชื้อสามตัวนะวัวติดเชื้อนะครับผมฆ่ายากหน่อยก็คือต้องใช้ปืนยิงนะครับหรือว่าใครมีที่อะไรอื่นๆก็แล้วแต่เลยนะครับนะต่อไปนะครับผมฆ่าบอสที่ฟาร์มนะครับลำดับที่ยี่สิบสองก็คือการฆ่าบอสฟาร์มนั่นเองนะครับง่ายมากนะครับสำหรับการฆ่าบอสที่ฟาร์มลำห้วยนะครับนะก็จะมี อ่าแค่นี้แหละสำหรับอ่าที่ฟาร์มลำห้วยจะมีสี่ quest นะครับผมก็คือเลื่อยรังฟ้าที่ฟาร์มนะครับฆ่าเจ้ายักษ์เถื่อนห้าตัวแล้วก็ฆ่าวัวติดเชื้อสามตัวแล้วก็ฆ่าบอสที่ฟาร์ม อ่าหนึ่งตัวนะครับต่อไปเรามาดูที่นี่นะครับลำดับที่ยี่สิบสามนะครับก็คือการฆ่าบอสแม่มดนะครับผมที่ป่าแม่มดนั่นเองนะก็ มันจะฆ่ายากหน่อยนะครับก็คือต้องใช้ ซี โฟร์ สองลูกนะครับเพื่อทำลายรังมันก่อนเนาะอันนี้จะยากหน่อยนะสำหรับการฆ่าบอสแม่มดให้ระวังดีๆนะครับผมมาแรกๆผมก็ตายบ่อยเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะครับผมเรามาดูที่บังเกอร์ A กันนะครับผมบังเกอร์ A นะครับผมน่าจะแบ่งเป็นห้า quest ย่อยนะครับคือลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นการเคลียร์บังเกอร์ A ชั้นสองทั้งหมดเลยนะครับก็คือการฆ่าซอมบี้ทั้งหมดไม่นับป้อมปืนนะครับนะ ก็คือฆ่าเฉพาะซอมบี้นะครับฆ่าให้หมดบังเกอร์เลยนะครับสำหรับชั้นสองนะแล้วก็เหมือนกันครับก็จะมี quest ลำดับที่ยี่สิบห้าจะเป็นการเคลียร์บังเกอร์ A ชั้นสามเหมือนกันนะก็คือฆ่าซอมบี้ให้หมดทุกให้หมดทุกตัวในชั้นสามนะครับต่อไปลำดับที่ยี่สิบหกก็คือการเคลียร์บังเกอร์ A ชั้นสี่ให้หมดนะครับก็คือการฆ่าซอมบี้นะครับในบังเกอร์ A ชั้นสี่ให้หมดเลยนะ ไม่นับป้อมปืนนะในการถ้าเป็น quest ฆ่าซอมบี้ในบังเกอร์ A ไม่นับป้อมปืนนะครับต่อไปก็เป็นการทำลายป้อมปืนห้าป้อมในบังเกอร์ A นะครับอันนี้จะ ยากหน่อยนะครับแต่เพราะต้องใช้ปืนมายิงเนาะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากทำเหมือนกันเพราะผมเก็บปืนไปไว้บู๊แหลกที่อื่นดีกว่าเนาะแล้วก็ลำดับที่ ยี่สิบแปด นะครับก็คือฆ่าบอสที่บังเกอร์ A นะครับก็คือบอสตาบอดในชั้นสามนั่นแหละในโหมด hard นั่นแหละนะครับนะง่ายแน่ง่ายนะสำหรับใครที่ทำบ่อยๆจะเป็น quest ง่ายไปเลยต่อไปเรามาดูที่สถานีตำรวจนะครับผมนะก็คือเปิดบัตรอันดับที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็คือเปิดบัตรนายสิบนะครับห้าใบนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเจอนะไม่รู้ว่าเขาเอาออกหรือยังนะครับเพราะผมไม่เจอนานแล้วแต่เคยทำอยู่อันนี้เคยทำอยู่นะก็คือการเปิดบัตรนายสิบนะครับห้าใบนะครับต่อไปก็คือการ เปิดบัตรร้อยตรีนะครับลำดับที่สามสิบเปิดบัตรร้อยตรีสามใบก็คือบัตรสีเขียวนั่นแหละเปิดสามใบในสถานีตำรวจเนาะ แล้วก็ ลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือ เปิดบัตรร้อยเอกหนึ่งใบก็คือบัตรฟ้าหนึ่งใบแค่นั้นแหละนะครับนะก็ในสถานีตำรวจก็จะมีแค่นี้เนาะก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ quest ทั้งหมดสามสิบเอ็ด quest นะครับท่านผู้ชมนะสามสิบเอ็ด quest ตกหล่น quest ไหนบอกกันด้วยนะครับหรือมันมามีมากกว่านี้คอมเมนต์บอกได้นะครับเผื่อผมลืมนะแต่เท่าที่จำได้นะครับผมนะเท่าที่เคยทำมามีทั้งหมดสามสิบเอ็ด quest แค่นี้แหละเนาะ เอาละนะครับต่อไปมันจะมืดแล้วนี่หว่าโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขระหว่างการปล้นนั่นเองนะครับนะเราเรามาดูเงื่อนไขระหว่างการปล้นโดยการปล้นการปล้นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะสามารถตายได้หนึ่งครั้งนะครับและเราจะสามารถกลับมาเก็บของได้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปการปล้นของผมนะครับหลายๆคลิปผมจะเอาของใส่ท้ายรถนะครับแล้วผมจะไปยอมตายให้ซอมบี้ตีตายบ้างวิ่งชนหนามให้มันตายบ้างนะครับโดยผมจะกลับมาบ้านนะครับแล้วของที่ผมเอาใส่ท้ายรถไว้มันก็จะกลับมาบ้านด้วยเราสามารถขนของจากท้ายรถมาเก็บในกล่องแล้วเราก็จะกลับไปเราก็จะกลับไปปล้นบ้านหลังนั้นได้เหมือนเดิมนะครับนะแบบผมจะใช้เทคนิคนี้บ่อยนะโดยการการปล้นบ้านนะครับเราจะสามารถได้ตายได้หนึ่งครั้งเราจะสามารถกลับมาเก็บของได้อยู่นะครับนะ และก็ต่อไปนะครับถ้าเราออกจากบ้านที่เราปล้นแล้วไปพื้นแผนที่อื่นนะครับ สมมุติว่าเราปล้นบ้านอยู่แล้วเราออกจากแผนที่นั้นแล้วเรากลับมาบ้านนะครับบ้านที่เรากลับมาจะหายไปทันทีนะครับนะมันจะหายไปทันทีเลยนะก็เพราะงั้นอย่าทำนะครับนะอย่าทำ ถ้าใครยังปล้นไม่เสร็จก็อย่าทำนะครับและก็ ต่อไปนะครับผมเราสามารถเอาของนะครับที่ท้ายรถนะครับให้เราเอาของใส่ท้ายรถไว้นะครับแล้วเรายอมตายแล้วเรากลับมาที่บ้านเราก็จะสามารถยังเก็บของจากท้ายรถใส่ลังได้นะครับแล้วเรากลับไปในแมปแบบนั้นก็จะสามารถยังกลับไปปล้นได้อยู่นะอันนี้อันนี้เป็นเทคนิคที่ทำบ่อยนะครับนะเงื่อนไขในการปล้นก็จะมีแค่นี้แหละก็พยายามอย่าทำเสียงดังมากนะครับเพราะว่าเวลาทำเสียงดังมากมันซอมบี้มันจะกรูเข้ามาเดี๋ยวเราจะปล้นบ้านได้ของน้อยนะครับนะ ให้ระวังกันด้วยนะอย่าใช้ปืนนะครับปืนก็ถ้าปืนจะใช้ให้ใช้ที่เก็บเสียงนะครับให้ใช้ปืนที่มีที่เก็บเสียงนะถ้าใครเอาปืนไปยิงตั้มตั้มตั้มนะเกตเกตเสียงดังมันขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ให้ระวังกันด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขการทำ quest นักจู่โจมนะครับนะแล้วก็ quest นะครับมีทั้งหมดสามสิบเอ็ด quest นะครับนะถ้าตกหล่นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะถ้าข้อมูลอะไรผมอธิบายไม่ครบอะถ้าอธิบายไม่เรียบร้อยหรือว่าอธิบายไม่ครบอันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับคอมเมนต์ถามกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบทุกคำถามกันเลยนะครับก็จะมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับการทำ quest นักจู่โจมนะครับนะถามกันเข้ามาเยอะนะครับหลายคำถามมากเลยกับเกี่ยวกับเลเวลเท่าไหร่ถึงจะปล้นบ้านได้นะครับนะถ้าเรา เอ่อ เราไอ้หมุนวิทยุไม่เจอ quest นักจู่โจมเลยทำไมถึงหมุนไม่เจอนะครับแต่ถ้า quest ไม่ถึงก็หมุนไม่เจอนะก็จะมีแค่นี้แหละนะครับนะสำหรับการทำ quest นักจู่โจมนะครับนะถ้าใครชอบอย่างไรก็มีประโยชน์หรือไม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะใครมีประโยชน์หรือเปล่านะอันนี้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องเอาแค่นี้หน่อยเสียงผมอาจจะเอื่อยๆหน่อยนะครับอันนี้รีบมาอ่านนะครับตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่เลยนะมาอัดคลิปนะครับนะก็ต้องขอบคุณนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะเจอกันครับผมสวัสดีครับ
Bounds.